สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ นี่ผมพูดให้
โอ้โห
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนวันนี้ ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะสภาพ
ยังไม่ทันเริ่มจัดเลย
สภาพร่างกายเนี่ยแย่มากเพราะว่าเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
นะผมก็ได้เข้าไปอยู่ห้องสูตร
อือฮึ
โอ้นี่โรงแรมหรูเลย
โรงพยาบาล
ครับ
นะโรงพยาบาลห้องสูตร คือละเกือบหมื่น นะ
อืม
ตอนแรกก็ คิดว่าคงแค่เป็นหวัดขำๆอะไรเงี้ย
ครับ
เอ่อเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
อือฮึ
อ่าเป็นไข้เล็กน้อย
อืม
อืม
เราก็ไปหาหมอ
เราเคยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบ่อยๆอยู่แล้ว
คือคือเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยเราก็เป็นบ่อย
ครับ
นะแต่การไข้ขึ้นสูงเนี่ยไม่ค่อยได้เป็นไงแล้วก็เออ
อืม อืม
อายุมากแล้วเดี๋ยวไปไปโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวไปเอายามากินหน่อยให้หมอเขาดูอาการแล้วก็ได้
อืม
ครับ
อ่า
พักผ่อนสักสองสามวันก็คง
ชัวร์ชัวร์ไปอ่า make sure ไป
อืม ปรากฏ
หมอก็บอกเออดูอาการมันแปลกๆเดี๋ยวขอเจาะเลือดหน่อยนะหมอเจาะเลือดแล้วหมอก็เดินมาบอกว่า
อืม
อาการอย่างเงี้ยมีอยู่สองโรค
อะไรฮะ
ไข้หวัดใหญ่หนึ่งไข้หวัดใหญ่
อืม
สองไข้เลือดออกโอ้โหโรคดีๆทั้งให้กูทั้งนั้นเลย
สรุปเป็น
คิดในใจ
คือต้อง admit แน่นอน
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังตอนนั้นยังไม่คิดคุณงุย
เออเหรอ
ก็
อืม
อ่า
เจาะเลือดไปเจาะเจาะเลือดเนี่ยเจาะสองแขนเลยนะ
ฮะ
เออ
เจาะสองแขนเนี่ยเจาะตรงนี้อีกเอาอะไรตัวเจาะบ่อยอยู่แล้วเราไปตรวจลงตรวจร่างกายนะครับ
ครับ
อืม
ก็เจาะเลือดเสร็จมาโอ้โหได้รับข่าวดีบอก
ข่าวดี
มีข่าวดีครับ
ครับ
อะไรฮะ
คุณบุรณิตนะฮะไม่ได้เป็น
กลับกลับบ้านได้
ทั้งสองโลก
ทั้งไข้หวัดใหญ่
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ใช่อาการของไข้เลือดออก
โอ้โล่งอกเลย
อ่ะก็เฮเลยฮะ
แต่เป็นปอดบวมฮะ
โล่งอก
เป็นปอดบวม
ปอดบวมนี่คือตอนนอนแล้วไม่ห่มผ้าอย่างเงี้ยเหรอ ถอดเสื้อนอน
เขาบอกว่าไปติดเชื้อมาจากไหนก็ไม่ทราบเขาบอก
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า pneumonia
อืมโกโนเรีย
โอ้โห
pneumonia ฮะ
อะ
อะไรนะฮะ
gonorrhea ให้ป้างเป็นเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
อยู่ดีไม่ว่าดี นี่วันวันสองวันก่อนหน้านั้นพี่จอมเพิ่งไปเตะบอลยังไง
ไปเตะบอลกับคุณกุยเนี่ยแหละแล้ววันนั้นผมมีอาการแล้วนะคือผมรู้สึกว่า
ใช่ไหมพี่เออ เออ
เฮ้ยมันเจ็บเจ็บคอมันคัดจมูกแล้วแบบอากาศมันร้อนแล้วมันเล่นตอนแบบสี่โมงเนี้ย
เออร้อนร้อนใช่ร้อนจริง
ผมก็รู้สึกกลับไปวันนั้นผมรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวพออีกวันก็ไปโรงพยาบาล
ฮะ
อ๋อวันรุ่งขึ้น
อีกวันมาทำงานก่อน
วันอ่าเลข
อืม
มาทำงานก่อนมาทำงานก็รู้สึกมันไม่มันครั่นเนื้อครั่นตัว
วันหนึ่ง
นะก็ พอพอหมอบอกเป็นปอดบวมเราคิด โอ้โห แล้วมาเต็มเลยนะ
อืม
เม็ดเลือดขาวสูงผิดปกติ
อืม
จากคนธรรมดาเนี่ยหมื่นเศษ
เออ
คุณบาบูเท่าไหร่ฮะ
ของผมนี่ร่วมๆสองหมื่น
เออ
อืม
เกือบเท่าตัวแล้วก็
ฮะ
เชื้อทั้งติดเชื้อนะฮะใช้คำว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
อืม เฮ้ย
อุ้ยไอ้ที่เขาเป็นกันที่คิดในคุกอ่ะ
อ่าที่ที่เป็นแล้วก็หายกันไปนั่นแหละ
อ๋อ
อ่านั่นแหละนะแล้วก็
อ๋อ
ติดติดเชื้อในกระแสเลือดเหมือนกัน
ติดเชื้อในกระแสเลือดทั้ง
อุ้ยอันตรายเนี่ย
ติดเชื้อในปอดด้วย
โอ้โห
อืม
แล้วก็ติดเชื้อที่หลอดลมด้วย
อ่ะกุยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราสวัสดีพี่เตากันเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้สวัสดีหรือเปล่า
เพื่อน เพื่อนโทรมาสิบกว่าคนน่ะ
โทรมาว่าอะไรฮะ
เอ้ยมึงเป็นไรบ้างวะ
โอ้พี่ก็ปอดติดเชื้อโอ้โห
ผมว่าคุยอยู่คิดเฮ้ยกูยังไม่ตาย เอาโอเควันนี้ช่างหัวมาไงเนี่ย
มันน่ากลัวไงเดี๋ยวนี้ได้ยินว่าติดเชื้อในกระแสเลือดน่ากลัวไง
วันนี้เลยต้องขออนุญาตใส่ แว่นแว่นแว่นสายตา
ครับ
ครับ
แบบกันแดดมาเพราะว่าตาสู้แสงไม่ได้เลย
อื
อืมก็
ม
นะครับ
นึกว่าเป็น prop ตอนแรกนึกว่าเป็น prop
ไม่ใช่เพราะธรรมดาเนี่ยผม ผมเป็นคนที่ถืออย่างหนึ่งคือเวลาผมจัดรายการเนี่ยผมจะไม่ใส่แว่นดำ
ครับ
อ่า
เพราะผมถือว่าไม่ให้เกียรติท่านผู้ชม
นี่
อืม
นะผมผมเห็นเนี่ยบางคนดารงดาราชอบใส่แว่นดำเนี่ย
อืม
อือฮึ
ผมรู้สึกว่ามึงไม่จริงใจว่ะ
อ่
อืม
มึงจริงใจมึงต้องถอดแว่นดิ
า เออ
ครับ
อ่าเนี่ยไม่เชื่อถอดแว่นอย่างเงี้ย
อืม
ใส่ดีกว่าพี่
อ่าใส่ดีกว่านะ
ใส่ดีกว่าครับครับเพราะดูอาการยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
อ่านะ วันนี้เป็นไงฮะคุณกุย
สัปดาห์นี้เนี่ยเหมือนเดิมเราจะมีสุภาพสตรี
อืม
มานั่งพูดคุยกันเพื่อให้คาเฟ่ของเรามัน
อื ม
กระชุ่มกระชวยหน่อย
อ่า
คราวที่แล้วมีไปยังเคลียร์ไม่ได้เลยเนี่ย
อะไรฮะจริงเหรอพี่
น้องก็ติดตีกับ
สองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
แหม
น้องติดต่างนี่นะ
เออน้องติตีน้องติต่างอ่ะ
ก็นี่แหมนี่ไลฟ์ช่วงนี้ก็ไลฟ์อยู่คุณผู้ชมก็ติดตาม
อืม
ครับอ่า
ทางทางทางไลฟ์กันได้นี่พันกว่าคนแล้วเนี่ย
พันกว่าคนน่ะ
อืม อ้าว
มีอยู่เก้าสิบเจ็ดคนเองไอ้กุย
เหลือเก้าสิบแปดแล้วนะฮะอ่ะ
ดูยังไงวะพันกว่าคน
เออ
สองเทปวันนี้นี่สุภาพสตรีสองท่าน
อืม
อืม
นะก็คราวที่แล้วเนี่ยน้องติดตีน้องติดต่าง
ครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยอ่ะ น้องติดปิ้น
อืม
อ่ะ
ติดปิ้น
แปลว่าอะไร
ฮะชื่อเขาช่วงนี้แบบว่าชื่อสองพยางค์กำลังมาไงเด็กรุ่นใหม่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเชิญเชิญมา
อ่ะเดี๋ยวเชิญน้อง
อืม
เชิญมาเชิญมา
ปริ้นเข้ามาดีกว่าหลายๆ
ครับ
เชิญมาเชิญมาเชิญมา
คนเนี่ยเคยเห็นแล้วก็
อืม
ถามถึงโอ้โหถามมานี่เรียกว่ามืดฟ้ามัวดินเมื่อไหร่ปริ้นจะ
อื ม
อืม
กลับมา
อ๋อจริงขนาดนั้นเลย
ฮะ
ใช่ใช่พี่ว่าปริ้นมันปริ้นมันเนื้อหอม
ฮอตร้อนแรงขนาดนั้นเลย โอ
อืม
ไอ้เนี่ย
เนื้อหอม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 นะครับ
อืม
ทำร้ายเขาไปทั่ว
อืมอ่ะอ่ะนะ
อืม เอ๊ะ
ทำร้ายเขาไปทั่ว
เหมือนกับไอ้กุยมันเอาเอาชีวิตจริงมามาพูด
มาเข้ามาปริ้นมา
อ๋อ
อ่าต้อนรับน้องปริ้นหน่อยนะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เออ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
จะนั่งไหน
นั่งตรงนี้แล้วกันพี่
เฮ้ย
มันเป็นเก้าอี้
นั่งนี้เลยเหรอ
คนนี้พี่เคยเจอนี่
ของสุภาพสตรี
นั่งนี้เลยเหรอ
กุย
เชิญพี่นั่งตรงนู้นค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกุยกุยนั่งกุยนั่งนู้นก่อนเออโทษนะน้องปิ้นรังเกียจอะไรกูครับเนี่ย
กุยพี่เคยเจอ
ไม่ใช่ ทีมงานเขา brief มาว่าให้หนู
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เห็นปริ้นบอกพี่ปอดติดเชื้ออะไรไม่รู้
นั่งตัวนี้
เออ
ใช่เดี๋ยวหนูนั่ง
เขารังเกียจ
เดี๋ยวมันติดลม
พื้นแล้ว
พี่
ไปไป
หายใจเดี๋ยวมันติดลม
อะไร
มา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 
หายใจ เดี๋ยวลมหายใจจะมาโดน
ดูเนี่ยผม ผมยังชิดมา
อ่าโอเ
ตัว
ตรงนี้เลยไม่อยากจะโผล่หน้าเข้าไปใกล้เลย
ค
อืม
ทำไมอ่ะพี่
อืม เดี๋ยวติดเขา
ติดเชื้อ
อืม
เมื่อกี้ฟังเรื่องพี่จอมกำลังตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ หายดีแล้ว
โอเคเก้าสิบ
อืม
เออยังไม่หายดีคือ
เปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยัง
มันก็ทำเป็นห่วงไปงั้นแหละพี่
อ่าประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อะไรนะ
มันก็ทำเป็นห่วงไปงั้นแหละมันก็ถามไปงั้นแหละ
เออเจอข้างนอกไม่เคยทักอ่ะตี
ไม่ใช่
ใช่เจอ
เออมันไม่
ใคร
ข้างนอก
ปิ้
เรา
มันไม่รู้จักหรอก
นเหรอ
เจอหน้าไม่
เดี๋ยวเรายังไม่
เจอข้างนอกเออ
ไหวอ่ะ
ได้เจอกันข้างนอกเลย
ไม่รู้จักแล้วหรอก
รู้
เออ
เออ
ไหมผม
เจอแล้ว
แหม
ล่าสุดผมเจอเขาที่ไหน
เฮ้ย
ที่ไหน
เจอบังเอิญไปกับไอ้คุณนุ่นอ่ะคุณอีปุยนุ่นอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อใช่ที่ร้านอาหาร
อ๋อเหรอที่ไหนเหรอ
ร้านอาหารอะไรละบาร์
บอกชื่อได้ไหมร้านอะ
ร้านเหล้าเลย
<laughs> มอนติคาโลอะไรอย่างงี้
เออ
ไม่ใช่ใกล้ๆแถวนั้น
บาร์เซ
ไอ้แกไปที่นู่นด้วยเหรอ
ใกล้ๆแถวนั้น
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่นั่นมันไม่ใช่สถานที่ที่สุภาพสตรีเขาจะไป
รู้เหรอ
เฮ้ย
เที่ยวกันนะ
พี่ลองงี้มันก็ต้องเปิดโลกกว้างกันบ้าง
อ๋
แล้วไปแล้วไปชี้ไหมไป
ผู้หญิงไม่ใช่ทำไมพี่อย่า
อ
ชี้ไหม
อย่าแบ่งแยกสิทธิสตรีกับผู้ชาย <laughs> พี่
โทษนะน้องปิ้นไปไปเที่ยวหรือไปทำงานตรงนั้น
หนูก็ไปไปดูไปดู
โอ้ถ้าไอ้ปิ้นมาทำงานนี่ทำไงอะพี่
โอ้แขกต่อยกันตายเลย
จะจะมีคนเรียกหนูไหมล่ะเดี๋ยวโดนต่อราคาทำไงไม่ไหว
เนี่ยทำเป็นพูดอะโธ่ อ่ะเดี๋ยว
โดนต่อราคา
ไม่ไหว
บาง <laughs> คือหลายคนคงคงคงเคยเห็นหน้าปิ้นแล้วล่ะผ่านทาง
ใช่
อืม
ช่องนิวส์ของเราเนี่ย
อ่า
ครับ
นะแล้วก็หลายๆช่องทาง
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
นี่
นี่รูป
เฮ้ย
นี่
รูปรูป
โอ้ยฮะ
นี่ตอนนี้ที่ไหนเนี่ยนี่ที่ไหน
ฟูแลม
อ๋อปิ้นนี่เคยไปอยู่ไปอยู่อังกฤษด้วย
ไปไปดูฟูแลมคราเวนคอตเทจชอบสนามนี้มากเลย
อืม
ทำไมทำไม
มันแบบมี
โอ
โอ้โห
ความ
มันติดคลาสสิกไง
้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดแม่น้ำเทม
โอ้โห
โอ
โอ้ย้
ย
ย
โอ้โหนี่เหมือนถ่ายแบบเลย
น่าอาย
โอ้ยอันนี้
อ่ะโอ้
นี่แถว
อันนี้อันนี้เมือง
ไม่ทันเหรอเนี่ย
ไหนสารคามเหรอนี่แถว
นี้น่ารักมาก
อ่า
ปั๊มเหรอ
ไม่ใช่เมืองนี้น่ารักมาก <laughs> เมื่อกี้แบบเป็นเมืองที่อังกฤษถ้าแบบ
โอ้ ย โอ้
อ๋อ
เมืองอะไรเมืองอะไร
พี่พี่จอมพี่ติ่งอะไรก็น่าจะไบ
ย
เมืองอะไร
เบอรี่เบอร์ตันไบเบอรี่อะไรแถวนั้นนะเบอร์ตัน
เอ
อืม
ออนเดอะวอเตอร์
ออ๋อใครอยู่อังกฤษใครอยู่อังกฤษอ่
เคยอังกฤษ
ไปไปเที่ยวมา
า
ญี่ปุ่นด้วยนี่
โอ
อ๋อ
้
โอ้
<laughs> ไป
ยเอ
โหดูดิ
เรื่อยอะ
อ
อันนี้
เหรอ
ตรงไหนไปได้ก็
มึงไปเกือบทุกประเทศแล้วเหรอ
เออเอาเป็นเป็นชนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบชอบเดิน
ท่องเที่ยวพี่
อืม
ทางอะไรแบบนี้
แต่ว่าเด็กๆแล้วโตมามันก็เปลี่ยน
ครับ
ดูดิเนี่ย
ไปเหมือนกันนะ
อืมอันนี้อยู่วัดธรรมกายดีนะข้างหลังนี่คุ้นๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาตราสี่สี่
ใช่ไหม
แรกรั้ว
ไม่ใช่
แมว
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆคล้าย
ก็นี่ไงวัดธรรมกายยังมีเดสตาร์อยู่ข้างหลังเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่อาเลียนส์อารีนาให้เกียรติให้
ไม่ใช่เออ
อ๋ออะไรอา
เกียรติให้
ๆอันนี้มันยาง
รีนา
เกียรติตั๋ว
มึนเส้น
รถยนต์
เครื่องบินหนูด้วยเออ
อ๋อครับ
ยางยักษ์
หนู
ครับ
ยางยักษ์
บินไปนะ
อืมอืม
ไอ้ท
อืม
อืม
ริปนั้นไปคนเดียวเนี่ย
อยู่ที่มิวนิก
นะ
อื
ใช่
ม
มือหมีไปคนเดียวเนี่ย
ไปไปเที่ยวคนเดียวแล้วก็ไปออสเตรียไปก็ไปเที่ยวคนเดียว
ทำไมทำไมชอบชอบเที่ยวคนเดียวเออมันเป็นยังไง
มันมันก็ได้เปิดโลกกว้างพี่เจอ
ครับ
อืม
แบบเพื่อนต่างชาติเจออะไรแปลกๆใหม่ๆคนเดียว
อืม
อืม
ด้วยมันก็ได้แก้ปัญหาดีอะสนุกดี
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวแล้ว
อืม
โอ้กระแสตอบรับนี่กระจุยกระจายเลย
เท่าไหร่
เมื่อกี้เก้าสิบเก้า
เท่าเท่าเดิมอ่ะ
ตอนนี้เก้าสิบเก้าเออนี่คนอะไรน่ารักอ่า
เมื่อกี้เก้าสิบแปด
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับน้องปิ้นต่อ
ครับ
ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคุยเรื่องที่น้องปิ้นเขาไปเที่ยวไหนมาบ้างอ่าทำไมชอบเที่ยวอะไร
อ้าวหมดเบรกแล้วเหรอ
อืม
แบบนี้
อืม
นะอ่าพักชม
อ่ะ
ถ้าถ้าถ้าใครดูเทปก็พักชมถึงก็สนใจถ้าใครดูสด
ครับ
อืม
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ครับ
ใช่
นะครับ
ครู่เดียวครับ